สวัสดีครับ ร้ายสาระมาแล้วนะครับผมอ่ะ นะครับวันนี้ก็ <laughs> ดูพระเนื้อดินพระเนื้อดินพระกรุถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เป็นพระกรุมันก็มีพระกรุแบบ เขาก็สร้างบรรจุหลายกุหลายวาระนะเป็นพันปีไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะฮะไม่รู้ว่าคำว่าพระกุเนี่ยนะก็มีการบรรจุแบบกุตั้งแต่ดั้งเดิมกุ หลายๆยุคนะฮะไม่รู้ว่าจะแตกกัน ช่วงไหนปีไหนนะครับไม่ได้หมดไปนะครับพระกุมีการแตกกุขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการแตกกุขึ้นเรื่อยๆ นะครับแต่ว่าทางผู้นิยม เช่าหาบูชาเนี่ยเขาจะเลือก สะสมกุไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอันนี้นะฮะ งานศิลป์เนื้อดินนะครับดูเป็นอย่างนี้นะฮะก็ นะครับตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลเขาก็จะเล่นเป็นนะฮะหรือนะครับหรือ ก็เรียกศึกษาเป็นนะ <laughs> เล่นเป็นนั่นแหละนะครับ เขาก็จะเล่นเป็นพระกำแพงนะครับกำแพงเพชรพระกำแพงเม็ดน้อยหนานะครับลักษณะก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะเม็ดน้อยหนา นะฮะเม็ดน้อยหนาก็จะ เป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นเขี้ยวงูก็จะเป็นเรียวๆหน่อยนะฮะ แป๊บหนึ่ง นี่ เม็ดน้อยหนาอันนี้เขาเรียกว่าเม็ดน้อยหนาอันนี้เป็นกุศาลาปูนอยุธยาอันนี้ประมาณ 300-400 ปีนะครับอันนี้เนื้อดินผสมว่านผสมใบลานเนี่ยว่านใบลานเนี่ยที่ดำๆเนี่ย400 ปีนะครับหลังอุนะครับเป็นของศาลาปูนนะฮะ อยุธยาแต่อันนี้เป็นกำแพงเพชรเป็นเนื้อดินนะฮะผมที่ว่าเรียกเม็ดน้อยหนานะฮะจะต่างกันก็ว่ามีลักษณะเป็นอย่างนี้แต่ว่า พระเม็ดน้อยหนาพระกำแพงเม็ดน้อยหนาจะไม่ได้ตัดปีกนะครับจะไม่ได้ตัดปีกก็คือมันจะเป็นบานๆออกอย่างนี้แหละเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละไม่ได้ตัดปีกนะก็คล้ายๆกับพระซุ้มกอเนาะพระซุ้มแต่ว่าพระซุ้มกอไม่ได้ว่าไม่ตัดปีกนะ โค้งๆคล้ายๆกับพระซุ้มกอนะฮะอันนี้ไม่ใช่พระซุ้มกอแท้นะเป็นย้อนยุคนะฮะเกจิสร้างหรือยังไงไม่ทราบนี่ ลักษณะศิลป์ของกำแพงเพชร นะครับผมนี่ถ้าเป็นแบบ อันนั้นก็จะดูแบบ ชัดหน่อยนะครับถ้าเป็นแบบว่าเป็นพิมพ์แบบเหมือนพระซุ้มกอนะฮะก็จะดูเป็นอย่างนี้หน่อยแต่อันนี้เขากดพิมพ์มามันน่าจะ เขาเรียกอะไร มีการแบบว่าสร้างคือแบบเป็นศิลปะไง เป็นศิลปะยุคแบบอย่างนี้อย่างนี้มันก็จะออกเป็นแนวๆอย่างนี้ไง <laughs> ไม่ใช่ก็จะเป็นแบบรูปทรงหรือศิลปะออกแบบว่าแนวๆคล้ายๆกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ไม่ใช่ของแท้นะองค์นี้ แต่ว่าเอามาเทียบให้ดูลักษณะงานศิลป์เฉยๆว่าเขาต้องการแกะพิมพ์หรือต้องการให้เป็นพระแบบลักษณะอย่างไรนะครับผมอ่ะนะครับก็แต่กุอันนี้เขาเรียกเป็นกุวัดพระแก้ว กูวัดพระแก้วกำแพงเพชรนั่นแหละนะอยู่กลางใจเมืองกำแพงเพชรนะครับมันก็มีหลายกุเนาะในทุ่งเศรษฐีอ่ะลาวๆแถวแถวไม่ใช่ลาวๆแถวแถวไอ้ สุโขทัยกำแพงเพชรนั่นน่ะ ก็เรียกเป็นทุ่งเศรษฐีนะฮะก็ขึ้นอยู่หลายกุสุโขทัยก็ขึ้นเยอะนะครับกำแพงเพชรนะครับก็ตั้งแต่จัดสร้างตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นเนาะนะครับก็ขึ้นหลายกุนะ พระกุขึ้นเยอะมากเลยนะครับแล้วแต่ว่าเขาจะนิยมกันกุไหนแต่ส่วนมากเขาก็จะนิยมกุลานทุ่งเศรษฐีนะครับสุโขทัยเศรษฐีจะขึ้นชื่อในเรื่องของ เม็ดขนุน ลีลาเม็ดขนุนนะครับแล้วก็ พระซุ้มกออย่างพระซุ้มกอนี่ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงแพงมากนะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นพระสกุลทุ่งเศรษฐีหลายๆหลายๆกุหลายๆอะไรที่ขึ้นเนี่ยสร้างขึ้นในยุคเดียวกันเขาว่า ก็สามารถที่จะบูชาทดแทนกันได้เขาว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในตามใบอะไรนะศิลาจารึกหรือใบที่เขาจารึกไว้นะใบลานหรืออะไรเนี่ยที่เขาจารึกไว้แหละเขาบอกว่าพระสกุลทุ่งเศรษฐีหรือกำแพงเพชรเนี่ยนะฮะ เขาจะจารึกไว้ว่ามีกูไว้ไม่จนนะมีกูไว้ไม่อดไม่จนอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรนะมีกูไว้ไม่จน พระซุ้มกอมีกูไว้ไม่จนก็เป็นพระสกุลทุ่งเศรษฐีหลายๆรูปแบบละขึ้นเป็นพระอะไรบ้างพระปางอะไรบ้างเยอะแยะ นะฮะส่วนมากที่เห็นพบกระจายกันทั่วไปก็จะเป็นพระแบบนั่งอย่างนี้แหละนะฮะพระนั่งพระล่วงนั่งพระล่วงนั่งนะครับถ้าเป็นอีกอย่างนึงเขาก็เรียกพระเชตุพนก็ได้ เรียกพระเชตุพนบ้างเรียกพระเม็ดบัวบ้าง นะฮะก็แล้วแต่ว่า <laughs> จะเรียกชื่ออะไรแต่ว่าลักษณะการทำพิมพ์พระเนี่ยก็จะเป็นนั่งสมาธิในซุ้มอย่างนี้แหละเป็นซุ้มเนี่ยแบบเหมือนซุ้มกอนั่นแหละนะฮะเนี่ย นะฮะก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่แบบว่าพระพิมพ์เนี่ยจะเจอแบบกระจายเจอทั่วไปนะครับมันก็มีหลายพิมพ์นะ มีหลายพิมพ์เกี่ยวกับพระกรุ นะครับมีหลายพิมพ์เกี่ยวกับพระกุนะครับผมส่วนพุทธคุณก็นั่นแหละฮะโดดเด่นในเรื่องของ หนุนเนื่อง วาสนานะครับเจริญก้าวหน้าเจริญโภคทรัพย์เจริญ นี่แหละเกี่ยวกับพวกนี้แหละนะครับผมเขาก็เลยนิยมกันตามจารึกที่เขาจารึกไว้แหละว่ามีกูไว้ไม่จนนะครับผมอ่ะไหนล่ะนี่ อันนี้ลูกแป้งเดี่ยว อันนี้อย่างเงี้ยลูกแป้งเดี่ยวก็ได้เรียกลูกแป้งเดี่ยวก็ได้นะครับนางพญาลูกแป้งเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็กำแพงเพชรอันนี้เป็น ลมอีกแล้ว อ่ะเห็นไหมฮะ แต่ว่าเนื้อดินเนี่ยก็จะเป็นหลายโซนเพราะว่าเป็นพระกุการสัมผัสอากาศการทับถมกันมามันก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะเราก็ดูความ เก่าเอานะฮะดูความเก่าดูคือถ้าคนผ่านพระกุมา <laughs> มันก็จะ มีความมั่นใจหน่อยก็ชอบเอาตามที่สบายใจแหละอย่างองค์เนี้ย หลายคนนะครับก็อาจจะดูเก๊ นะครับบางคนก็ดูเก๊บางคนก็ดูแท้ดูชอบมันมีเช่าพระมันก็มีแต่ชอบกับไม่ชอบนั่นแหละนะฮะผมบางคนก็ชอบพระเก๊ไงบางคนก็ชอบแต่พระแท้อะไรเงี้ยบางคนก็ชอบผสมผสีปนเปกันไปอย่างอันเนี้ย ไม่ใช่พระกูหรอกแต่ชอบก็เช่าอะไรเงี้ยไม่ได้เช่าหรอกขอแถมเข้ามาเห็นไหมฮะองค์เล็กๆจิ๋วๆนะมันอยู่ที่ความชอบก็แล้วกัน นะฮะต่อให้แท้ยังไงไม่ชอบคนก็ไม่เช่าต่อให้เก๊ยังไงถ้าชอบก็คือเช่ามันก็มีอยู่แค่นั้นแหละวงการพระเครื่องเอาอะไรมากมายนะเงินเราสักอย่างนะฮะซื้อมาไม่ได้แพงนะอันนี้ขอแถมมาเหมือนเดิมเพราะว่าคนทุกวันนี้เขาไม่นิยมพระกรุกันนะคนเขาไม่นิยมพระกรุกันนะครับแต่ผมก็ คือเริ่มมาวงการพระเครื่องก็เริ่มที่จะมาชอบพระกุนั่นแหละเพราะว่า <laughs> คือไม่ได้เกจิมันไม่ทันเขาหรอกเล่นเกจิเล่นไม่เป็นนะฮะมันไม่ทันเขามันหุ้นขึ้นหุ้นลงแล้วมันดูง่ายไงดูง่ายแล้วก็คนก็มีตำหนิรู้ตำหนินู่นตำหนินี่ก็หาไม่ทันเขาหรอกไม่มีทุน หาพระที่มันแบบคนไม่นิยมนี่แหละเอามาเก็บไว้เป็นของตัวเองนะฮะ ใครชอบสไตล์ผมก็ขอแบ่งไปมันก็มีแค่นั้นแหละ นะฮะนี่ ลูกแป้งเดี่ยวนะครับอันนี้เขาเรียกเม็ดบัว เขาเรียกนะนางกำแพงเม็ดบัวแต่อันนี้ก็เรียกเป็นเม็ดบัวเหมือนกันนะ นี่ อ่ะเม็ดบัวนี่ก็เม็ดบัวเหมือนกันกำแพงเพชร เป็นพระอะไรนะพระเม็ดบัวกำแพงเพชรก็เป็นอีกโซนหนึ่งมันจะออกเป็นเนื้อออกเป็นทางโซนของสุโขทัยอ่ะอันนี้น่าจะขึ้นไปทาง แถวแถวสุโขทัยเนื้ออย่างเงี้ย อาจจะขึ้นแบบลานทุ่งเศรษฐีแหละอาจจะเป็นติดอาณาไอ้แถวนั้นนะฮะ นี่ ไม่ได้ออกกรอบดูยากหน่อยนะฮะเม็ดบัว เนี่ย นะฮะผมก็มั่นใจผมถึงกล้าแขวน <laughs> มีใครดูไม่แท้บ้างนะฮะไม่แท้ก็ไม่เป็นไรนะมันชอบใครชอบมันนะผมมั่นใจผมถึงได้แขวนอันเนี้ย เรียกพระเชตุพนก็ได้เป็นสกุลเดียวกันกับพระเชตุพนเลยนั่งสมาธิพระล่วงนั่งเนี่ยนะฮะหรือนั่งสมาธิแล้วหน้าออกโหนกๆหน้าแบบนูนๆขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกเชตุพนหน้าโหนกกันทั้งนั้นนะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยนะฮะนั่งสมาธิเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วก็หัวโตๆหน้าโหนกๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพระเชตุพนหน้าโหนกนะฮะ ดินสุโขทัย ดินมันก็ขึ้นอยู่หลายโซนเหมือนกันนะฮะแล้วก็ดูเอาชอบแบบไหนก็ชอบแบบนั้นแหละนะฮะนี่ดูความเก่าเอาความเก่าดูยังไงก็ไปฝึกเอาดูเอา นะเพราะว่ามันอธิบายยากนะครับต้องอาศัยความชอบแล้วก็อาศัย เขาเรียกนะประสบการณ์หลายๆอย่างในการเช่าหาก็แล้วกัน มันก็ดูง่ายอยู่หรอกพระ นี่เห็นไหม พระ เก่าพระใหม่เนี่ยเห็นไหมฮะดินเก่าดินใหม่ก็ดูง่ายอยู่หรอกไหนนี่เห็นไหมนี่ นั่นเห็นไหม อ่ะ นะ ชัดไหมลมนี่ก็แรงเหลือเกินเอาออกก่อน อ่ะ นะฮะนี่ นั่น อ่ะก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดต่างกันอยู่ระหว่าง ดินที่ ตั้งใจว่าจะทำให้เก่าใช่ไหมฮะกับดินที่มันเก่าโดยธรรมชาตินะฮะนี่อาจจะไม่สวยนะฮะเห็นไหมฮะดินที่เป็นพระกุมันจะมีพวก แร่พวกกรวดพวกแร่มะขามพวกคือพูดง่ายๆเนื้อมันจะหยาบๆหน่อยแต่เนื้อโซละเอียดก็มีนะฮะเนื้อโซละเอียดก็มีแต่ว่ามันก็เป็นจะดู นั้นหน่อยนะฮะนี่ นะครับ ก็ดูกันประมาณนี้นะฮะนี่เห็นไหม อันนี้400ปีกับ700ปี นะถ้าทุ่งเศรษฐีก็ประมาณ 700-800 ปีเนาะเพราะว่ามันในยุคของสุโขทัยหรือเปล่า นะฮะเดี๋ยวนี้เป็นอยุธยา วัดศาลาปูนอยุธยาพระกุ พระอะไรนะน้อยพระเม็ดน้อยหนากุวัดศาลาปูน นี่เห็นไหมฮะ แต่เนื้อมันคนละโซนกันนะอันนี้เห็นไหมฮะนี่ อันนี้ปางมารวิชัยนะครับนี่เป็นเม็ดน้อยหนาศาลาปูนอันนี้เป็นนี่เห็นไหมฮะ ก็จะมีความเก่าที่มันใกล้เคียงกันแต่ว่าความเขาเรียกนะ ความอันนั้นมันจะ มาอยู่ที่ ความลึกมันจะมาอยู่ที่นี่แหละพระกำแพงนี่แหละเห็นไหมฮะเห็นไหม อ่ะ นะครับ นี่มาเทียบกันอย่างเงี้ยนะฮะก็ดูเลยว่าพระที่ทำย้อนยุคกับพระที่เป็นพระอันนั้นจริงๆนะฮะมันก็จะมีความ เนื้อหาที่มันต่างกันอยู่เห็นไหมฮะ อย่างน้อยก็ต้องมีไข นี่ นะครับ อ่ะ ดูยากหน่อยเนาะองค์เล็ก <laughs> ขยายยังไงก็จับยากไม่ใช่เลยหรอกอุปกรณ์ผมไม่ดีนะฮะนี่ ลักษณะ ดิน เห็นไหมฮะนี่ กดพิมพ์กดดินแล้วมีปีกไม่ได้ตัดปีก นี่ ฟับอย่างนี้ ด้านหลังนี่ นี่ หยาบหยาบ เนื้อก็คล้ายๆซุ้มกอนั่นแหละ แต่ซุ้มกอนะฮะเนื้อก็คล้ายๆซุ้มกอน่าจะเป็นสูตรการสร้างแบบคล้ายๆกันนั่นแหละนะฮะซุ้มกอ นะฮะนี่เขาบอกว่าเป็นใช้แทนกันได้ถ้าเจอซุ้มกอมันต้องแบบถ้าจะเป็นเนื้อที่เขานั้นจริงๆก็จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้แหละซุ้มกอนี่ ถ้าเจอแบบนี้นี่ก็ จ้าบเลย <laughs> นะฮะ ปั๊บประมาณนี้ นะฮะอันนี้เชตุพลสุโขทัยเห็นไหมฮะดินก็จะอายุดินก็จะ ใกล้เคียงกัน สุโขทัยเม็ดบัว เก็บเล็กๆน้อยๆไปอันนี้เม็ดบัว นั่นกำแพงเพชรเหมือนกันแต่ไปทำคลิปผิดว่าเป็นเชตุพลมันก็เรียกได้มันก็สกุลเดียวกันกับเชตุพลนั่นแหละ อันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเขาแล้วแต่ว่าเขาจะเรียกว่าอะไรขึ้นกุไหนมันนั่งสมาธิหน้าโหนกๆเหมือนกันก็เรียกเชตุพลเหมือนกันนั่นแหละนะฮะนี่ เรียกเม็ดบัวก็ได้เรียกเชตุพลก็ได้ นะฮะก็แล้วแต่ว่าเขาจะเรียกนะฮะลูกแป้งเดี่ยว นี่นางพญาลูกแป้งเดี่ยวเพราะเป็น ปางมารวิชัยไม่ใช่พิมพ์สมาธินะองค์เนี้ยเป็นมารวิชัย นะฮะ แล้วก็ซุ้มกอไม่มีอันนี้น่า จะมาเลี่ยมแขวนแทนซุ้มกอแหละผมว่า <laughs> เดี๋ยวจะถอดไอ้ซุ้มกอของเจ้าคุณโพออกอันนี้เป็นของเจ้าคุณโพวัชยพฤกษ์มาลา อันนี้เป็นดินใช่ไหมดินขึ้น24กว่าใช่ไหมฮะนี่ กับดินที่เป็น700-800 ปีก็ต่างกันนะครับผม อันนี้ก็ พิจิตร <laughs> เม็ดข้าวเม่าพิจิตร เนื้อชิน นี่เห็นไหมแขวนแต่พระกุนะ มีแต่ รูปถ่ายนี่แหละที่ไม่ใช่พระกุที่ทำขึ้นมาใหม่แต่เอามาแขวนเพราะว่าศรัทธานะฮะผมนี่ก็แขวนอย่างนี้แหละ นะครับคือพระกุก็ต้องมั่นใจ มั่นใจในตัวเองมั่นใจในความชอบตัวเองก็แขวนได้นะครับเพราะว่าพุทธคุณก็เอาไว้เป็นของแถม นะครับพุทธคุณก็ เนาะนะครับมันจับพลังพระไม่เป็นไงเราต้องอาศัยความชอบของตัวเองนี่แหละนะครับดูยังไงให้ชอบนะครับดูชอบก็เช่าชอบศรัทธาก็แขวนมันมีแค่นั้นแหละนะฮะถ้าจะขายก็ต้องหาแบบว่าที่เขารับซื้อเขาซื้อแบบไหนก็หาแบบนั้นแหละไปขายให้เขานะครับตำหนุกตำหนิอะไร อะไรบ้างเขาชอบแบบไหนก็หาแบบนั้นแหละไปขายให้เขานะครับแต่ถ้าเราจะเก็บแล้วก็เอาแบบตามที่เราชอบนี่แหละเอาตามใจตัวเองนี่แหละนะฮะ ไม่ต้องไปยึดหรอกสากลอะไร <laughs> ถ้าจะขายยึดสากลกับเขาอยู่ไปตามกลไกการตลาดนะฮะแต่ถ้าจะเช่าเราเอาที่สบายใจเอาที่ชอบ นะฮะนี่ คนเขาไม่นิยมนะพระกุคนทุกวันนี้ไม่นิยมนะฮะก็นิยมกันบางกลุ่มนะครับแบบรุ่นเดอะเขาเรียกรุ่นเดอะรุ่นเก่าๆเขาจะนิยมพระกุกันอยู่นะแต่คนรุ่นใหม่ก็นิยมพระเกจิเพราะว่า มีความคล่องตัวดูง่าย นะครับออกง่ายมีความคล่องตัวคนก็เลยจะไปทางพระเกจิซะมากกว่านะครับผมอ้าว นะครับส่วนราคานะครับก็แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับ ทุกวันนี้พระกุก็ไม่ได้เขาเรียกผมก็ไม่ได้ซื้อขายมันไม่มีใครกล้าซื้อกล้าขายนะพระกุว่ามันต้องไปออกใบรับประกันไปนู่นไปนี่ไปนั่นถึงแบบ ยังไงคนก็แบบไม่ค่อยเขาเรียกนะคนไม่ค่อยนิยมกันนะครับราคาก็แล้วแต่จะตกลงกัน10 บาท20 บาท100 200 300 400อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนเขาเล่นพระกุกันนะพระกุนี่จะราคาแพงมากเลยแพงกว่าพระเกจิสมัยก่อนเขาเล่นเป็นของโบราณ นะเขาเล่นเป็นของโบราณเขาสะสมเป็นของโบราณดังนั้นก็เลยราคาแพงแต่ทุกวันนี้เขาเอาแบบว่า <laughs> เอาตามกระแสยิ่งแต่งเพลงออกมาดังเนี่ยยิ่งขายดีพระ <laughs> นะฮะก็เอาที่สบายใจเอาที่ชอบนะครับชอบใครชอบมันเนาะนะครับอ้าวดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะดูเก๊ก็ไม่เป็นไรจะดูแท้ก็แล้วแต่จะพิจารณากันผมก็ทำคลิปมา พอให้ดูไปคลายเครียดกันไปเนาะนะครับผมอ๋อโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจให้เราในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ